สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของช่อง Tornadoman Gaming นะครับ ตอนนี้ผมมีกิจกรรมอยู่ 2 เกมนะครับ คือ 1 เป็นเกม One Punch Man นะครับ เกม One Punch Man หลังจากที่เพื่อนๆในช่องแชทบอกว่ามีความลำบากมาก ในการหมุนวงล้อแล้วก็ต้องรอนะครับ เราก็เลยมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เราก็จะสร้างโอกาสให้ตัวของเราเองนะครับ คือเราจะมา support เพื่อนๆ คือเดือนหนึ่งเราจะมีการ สุ่ม support เพื่อนๆนะครับ2รางวัลนะครับ เป็นแพ็ค support สมาคมนะครับ ใครสนใจนะครับ วันที่ผมไลฟ์สดนะ ผมจะสุ่มให้วันที่ไลฟ์สดนะครับ เดือนละ 1 ครั้ง ส่วนจะไลฟ์สดแล้วก็สุ่มวันไหน ผมจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบ ทางเพจ Facebook หรือไม่ก็ทาง Discord หรือไม่ก็ ทาง stream กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสอบถามได้นะว่าเป็นวันไหนที่จะแจก 2 รางวัลเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อน เป็นกิจกรรมคาราโนเชสนะครับ ที่เราจะแข่งกันตอนนี้เพิ่งมีเพื่อนๆลงชื่อเอาไว้น้อยมาก มีแค่ 7 คนเพื่อน คือคุณมหาเทพ คุณแบงค์ คุณฟันเหยิน คุณมิกกี้ คุณทีทีคุง คุณทัน คุณทีแซดนะครับ ที่ลงเอาไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เคยเล่นด้วยกันนะครับ คุณโจอี้บอย คุณโก๊ต คุณดีโว คุณพีดิดดี้ คุณลิเวีย คุณบาเลนไทน์คุณ เพชรเทคนิค คุณเหงา คุณโฟเต้ คุณฮูป คุณซานโตส แล้วก็มีคุณคิตตี้บอยนะครับที่ถามมาว่าลงชื่อได้ไหมลงชื่อได้นะครับ แล้วก็คุณเจสันฮาแลนด์ก็คือลงชื่อได้นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ยังทันนะ ตอนนี้ผมได้คิดเรื่องของรางวัลให้แล้วนะครับ คือ ผมจะให้ตามคนที่ลงแข่งแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ ของเรา มีลงแข่ง ที่ ผมจะกำหนดเอาไว้ที่ คนละ 50 บาทนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเรามี 10 คนก็จะผมจะมีเงินรางวัลให้ 500 นะครับ ถ้าของเรามี 20 คนก็จะเป็นเงินรางวัล 1,000 นะครับ ที่ผมเซตเอาไว้น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่ก็จะแบ่งเป็นอัตราส่วนให้นะครับที่ 60% สำหรับที่ 1 40 30% สำหรับอันดับ 2 แล้วก็ 10% สำหรับอันดับ 3 ในเรื่องของรางวัลนะครับ แต่ถ้าตอนนี้เราลงสมัครแค่ 7 คนนะครับ ก็จะเป็น 7 คูณกับ 50 ก็เป็น 350 แล้วเราก็จะแบ่ง อันดับ 1 2 3 เป็นเรทให้ตามที่ รางวัลที่เอาไว้ให้นะครับ ก็แต่ผมจะ เซตเอาไว้แค่ ไม่เกิน 20 คนนะครับเพื่อนๆ ผมจะเซตเอาไว้ที่ไม่เกิน 7 3 21 21 7 3 21 คนแล้วกันนะครับ ต่อ ต่อ 1 ครั้ง20 หรือ 21 คนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผม set budget เอาไว้ที่ 1,000 นะครับ ไม่เกิน 1,000 นะครับ แล้วก็เราจะจัดกิจกรรมเดือนละ 1 ครั้งนะครับ เพื่อนๆที่มีรายชื่อตรงฝั่งขวามือ ถ้าสนใจนะ ลงชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือไม่ก็ไปแจ้งไว้ในที่Discord หรือไม่ก็เพจ Facebook นะครับ เดี๋ยววันที่แข่งขัน เดี๋ยวผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมขอ ให้เวลาเพื่อนๆที่ยังไม่ลงชื่อก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าลงชื่อตอนนี้มันมีแค่ 7 คนนะครับ มันจะไม่สนุก เพราะว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ลงชื่อนะครับ ยังมีเยอะนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลงนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ที่อยากจะลงเล่นนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ผมมีประชาสัมพันธ์สำหรับช่องเราแค่นี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม